สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้มีตัวใหม่เข้ามาในกาชาของมังกรหยกออนไลน์ครับชื่อว่า เทพกระบี่ต้กโก แต่คนไทยจะคุ้นชื่อกันในชื่อของมันกระบี่แสวงพ่ายหรือเดียวดายแสวงพ่าย เสียมากกว่าครับ ก็ไม่รู้ทำไมถึงใช้ว่าเทพกระบี่นะเพราะ ในนิยายจริงเนี่ยแกไม่น่าจะเทพเป็นฝ่ายดีนะเพราะแกเนี่ย เจอธรรมะแกก็ท้าสู้เจออธรรมแกก็ท้าไฟคือเจอใครเก่งแกไล่ฆ่าหมดยุทธภพอะครับ มันก็ไม่เชิงว่าอธรรมไม่เชิงว่าธรรมะนะคือเก่งปุ๊บขอท้าสู้เสร็จตายตายเสร็จท้าใหม่อะไรเงี้ย ครับ แกก็ล่อนเล่ไปเลยฮะจนสุดท้ายแกพออายุมากๆเข้าเนี่ยแกก็เบื่อยุทธภพคือสู้ใครไม่ได้แล้วเบื่อ ไม่มีใครทำให้แกต้องมาป้องกันได้เลยคือส่วนมากแกบุกปุ๊บตายเลย ไม่แบบประเภทสูสีฟันกลับแกต้องป้องกันอะไรไม่มีฮะ ก็เลยตั้งชื่อเองว่าเดียวดายแสวงพ่ายคือแบบว่าเอ้ยกูโดดเดี่ยวอ่ะเก่งกว่ากูไม่มีแล้วหรอสูสีกูหน่อยก็ได้สู้ไม่หนุกเลยอะไรเงี้ยเป็นเทพไปแล้ว อันนี้คือเจ้าสีนวลนะฮะไม่เกี่ยวกับคลิปนี้แต่อย่างใด โอเค หลังจากที่ ต้กโกเนี่ยละทิ้งกระบี่หลีกหนีจากยุทธภพเนี่ยในมังกรหยกภาค2ที่เอี้ยก้วยอะครับ ก็ไปเจอที่เก็บกระบี่ที่แกทิ้งเนี่ยมีทั้งหมด4เล่ม เล่มที่3คือกระบี่เหล็กนิลที่อยู่ในเกมเป็นกระบี่ที่ต้กโกใช้ตอนที่แกเทพที่สุด เป็นกระบี่ที่มันมนไม่คมไม่พิ้ว หนัก จนเอี้ยก้วยยังงงเฮ้ยไอ้ใบกระบี่นี้มันสู้ไงวะ เพราะในยุคนั้นเนี่ยกระบี่ที่ต้องพิ้วไหวรวดเร็วครับ แกก็เอี้ยก้วยเลยฝึกวิชากับ พี่อินทรีที่เป็นมิตรสหายของต้กโกเนี่ยครับคือต้กโกแกเทพมากแกไปคบกับคนแกคบกับนกอินทรียักษ์ เอี้ยก้วย ไอ้นกอินทรียักษ์เนี่ยเห็นเอี้ยก้วย อยากสอนวิชาให้ก็เลยสอนให้ทำท่าทางตามที่ต้กโกทำเลยทำให้เอี้ยก้วยเทพตามต้กโกไปโดยปริยายครับขนาดในภาค2ฮะถือกระบี่มือเดียวแขนด้วนข้างนึงนะ แกยังสามารถเอาชนะราชครูจักรทองได้เลย ก็สื่อได้ว่าขนาด มือเดียวยังฝึกวิชาของต้กโกเนี่ยเทพขนาดไหน อีกเรื่องที่ลืมไม่ได้คือวิชาของต้กโกเนี่ย มันแบ่งเป็น2สายสายแรกคือสายพลังลมปราณสาย2คือสายกระบวนท่า สายพลังลมปราณเนี่ยเอี้ยก้วยได้ไปครับคือการใช้กระบี่เหล็กนิลเนี่ยเน้นแทง เน้นใช้กำลัง ลมปราณเป็นหลัก เอี้ยก้วยได้วิชาสายลมปราณไป ส่วน สาย แป๊บนึงนะครับ ส่วนสายกระบวนท่าเนี่ย หรือก้าวกระบี่เดียวดายเนี่ยฟงชิงหยางได้ไปผมไม่ได้ว่าได้ไปได้ยังไงแต่คือต้องบอกว่า ต้กโกเนี่ยเป็นอาจารย์ทางอ้อมของฟงชิงหยางครับ อ้างอิงจากวิกินะ คือนิยายก็มีมันมีเวอร์ชันเดียวผมจำไม่ชัวร์แต่ในหนังในละครมีหลายเวอร์ชันแต่ในวิกิเขาบอกว่า เก้ากระบี่เดียวดายมาจาก ต้กโกเนี่ยแหละครับเพราะงั้นเนี่ย ก็บอกว่าเป็นตัวละครที่ อันดับหนึ่งในยุทธภพของกิมยงเลยก็ว่าได้ ไม่หนึ่งก็ได้มั้งเอาสัก top three อะไรเงี้ย ครับประมาณนั้นก็จบส่วนประวัติของท่านนี้นะครับจะไปดูเรื่องของตัวละครในเกมกันบ้างดีกว่า ภาพนี้มาจากเกมออนไลน์ของจีนนะฮะซึ่งมีหลายภาพเหมือนกัน เนี่ย ที่ทำไมถึงบอกว่านี่คือ ต้กโกเพราะว่าแกมีสองแขนครับถ้าเป็นเอ็กซ์จะมีแขนเดียวฮะ อันนี้น่าจะใกล้เคียงความเป็นจริงสุด ครับโอเคไปดูเรื่องของตัวละครในเกมมังกรหยกกันดีกว่าครับ สำหรับเทพกระบี่ต้กโกในเกมมังกรหยก Frontier เนี่ยนะครับผมยังไม่มีฮะเลยขออนุญาตส่องตัวคุณกากสุดในเลิฟ V12 กิลเลิฟฮะ กำลังลบ 501,000 เนี่ยมาดูว่าเป็นยังไง โดยที่กระบี่ต้กโกเนี่ยที่บวก10แล้ว5ดาวเนี่ยแล้วอัดของเต็มๆนะอย่างเงี้ย โจมตีประมาณ 48,000 นะครับ เลือด100,000แรงคี180คือคีทีไปแน่นอนแล้วด้วยความที่แกเป็นตัวสาย damage นะครับ ถ้าแกฟันปุ๊บเป้าหมายเดี่ยวนะแรงมากถึงตายครับ ส่วนใหญ่จะตายถ้าเกิดโดนเต็มๆแล้วก็เพิ่มความแรง critical ให้ตัวเอง2รอบ คือความแรง critical คือ ติดคีแล้วจะแรงขึ้นแต่โอกาส critical คือมีโอกาสติดมากขึ้นนะฮะของต้กโกนี่คือ ติดคีแล้วจะแรงขึ้นนะครับอย่าสับสนกันนะ โอเคแล้วสถานการณ์ไหนน่าใช้ต้กโกบ้าง สถานการณ์ที่เราต้องการก็คือสถานการณ์ที่ มีตัวละครเลือดเยอะที่ต้องการลดเลือดมากๆครับ จึงเหมาะมากในการลง dungeon guild หรือเหมาะมากในการ ลงลานธาตุเทวาครับ สองนี้จะเหมาะมากส่วนพวกตึกพวกตึกก็ใช้ได้นะตึกยอดขุนพลอะไรเงี้ยก็ใช้ได้อยู่ไม่ถึงกับน่าเกลียด ไม่ถึงตึกยอดขุนพลก็เก่งอ่ะถ้า status อย่างเงี้ยลงตึกยอดขุนพลก็สับหน้าแหกเหมือนกัน คือสรุปว่าเก่งทั้งการ PVP ในการล้มแท้งลงนั้นท่าเทวะเก่งเพราะว่าฟันแรงฆ่าบอสง่ายลงนั้นกิวก็เก่ง ลงอะไรก็เก่งหมดอ่ะ <laughs> มันจะพูดทำไมเหมือนกัน สุดเก่งทุกทางครับถ้าเกิดมีโอกาสใช้ปั้นเต็มครับ แรงจริงๆไม่ต้องห่วงครับ ส่วนวิธีการแก้ทางนะฮะโตโกคิวป้ายเนี่ย ก็คือ ต้องใช้ตัวหลบครับ คือจะมาถึงกับพี่แกเนี่ยไม่ใช่เรื่องฮะ ทันที่จะรอดคือต้องทำให้ แกฟันไม่โดนครับ คือยังไงก็ได้ต้องมีหลบหลีกเยอะครับถึงจะหลบท่าของแกพ้น หรือไม่ก็ หรือไม่ก็ต้องใบ้แกให้ได้ก่อนที่แกจะใช้ท่าครับถ้าเกิดเจอแกนะ ต้องพึ่งคุณเฮงเต็งเอียงครับใบ้เขาให้โดน เขาจะออกท่าไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใบ้ไม่โดนจริงๆออกท่ามาก็ต้องพิ้วให้ได้ เพราะงั้นเราจึงเห็นพวกจิวแปะธงครับในระดับสูงเนี่ย เขาเอาไว้แก้ทางพวกท่าเดี่ยวแรงๆอย่างนี้ได้ เพราะถ้าหลบได้ไม่โดนก็ไม่ตายครับผม วิธีแก้ทางนะ ส่วนใครที่ใช้ตัวแท้งแบบสายถึกก็เจอตัวนี้ไปก็ถึกไงก็ไม่รอดครับเขาเกิดไปฆ่าสายถึกโดยตรงจริงๆ โอเคครับก็ขอจบการรีวิวตัวละครเทพกระบี่ต้กโกเพียงเท่านี้นะครับ เห็นแล้วว่าโหดร้ายขนาดไหน ในความรู้สึกผมเนี่ยตัวนี้มันตัวส้มเนาะแล้วก็ระดับอย่างนี้ก็ เป็นระดับเทพไปเลยฮะ Legendary เกรด S ไปเลยครับ ปั้นยังไงก็แรงครับ เสียงเดียวคือถ้าเกิดแกโดนใบซะก่อนเนี่ยก็จบกันเหมือนกัน แต่คือ damage ก็แพ้ใบอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่ความผิดของสาย damage นะ เพราะงั้นไงก็ให้เกรด S ครับ มีโอกาสปั้น5ดาวปั้นนะครับมันโคตรเทพจริงครับจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ